ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมเหล็กของไทยในช่วงหลายปีหลังเนี่ยอยู่ในภาวะที่ลำบากโรงงานเหล็กจีนก็มาตั้งในไทยมากยิ่งขึ้นก็ทำให้การแข่งขันของเราเนี่ยซึ่งตลาดเล็กลงแต่มีคู่แข่งมากขึ้นก็ทำให้อุตสาหกรรมเหล็กไทยลำบากครับถ้าเกิดเราปิดตัวลงให้เหลือเพียงเท่าที่ใช้กำลังผลิตก็คำนวณง่ายก็น่าจะตกงานประมาณเกือบ สองแสน คน ก็ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมเหล็กของไทยในช่วงหลายปีหลังเนี่ยอยู่ในภาวะที่ลำบากและถดถอยมากเพราะว่าความต้องการใช้เหล็กของไทยเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเราเคยมีความต้องการใช้เหล็กปีนึงประมาณยี่สิบล้านตันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยความต้องการใช้เหล็กของเราเนี่ยลดลงทุกปีต่อเนื่องปีล่าสุดก็ลดลงเหลือแค่ สิบหกจุดเจ็ด ล้านตันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่าความต้องการน้อยเนี่ยการการผลิตเหล็กที่อยู่ในไทยก็ต้องมีการแข่งขันมากยิ่งขึ้นก็เหนื่อยครับถ้าเกิดเทียบกับอเมริกานะอย่าง President Trump ล่าสุดเนี่ยที่เขาประกาศว่าเหล็กของอเมริกาวิกฤตเนี่ยเพราะการใช้กำลังผลิตของเหล็กอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเลยประกาศใช้มาตรการ Section สองสามสองอ่ะแต่จริงๆของเราเนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆจริงๆเราวิกฤตกว่าอเมริกาเยอะครับ ผมว่าก็มาจากผลกระทบ สามสี่ เด้งนะฮะเด้งแรกเลยก็คือภาวะเศรษฐกิจของไทยที่ไม่ดีการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยค่อนข้างจะล้าหลัง จี ดี พี ของเราเติบโตอยู่ในระดับท้ายๆของอาเซียนต่อเนื่องกันมาหลายปีเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็อยู่ในภาวะที่แย่อาอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างของเราเนี่ยตอนนี้ก็ชะลอตัวหรือพื้นที่ยังขายไม่ได้มีน้อยทำให้ความต้องการใช้เหล็กของเราลดลงนี่คือปัจจัยแรกที่ส่งผลกระทบครับอันที่สองก็คือผลกระทบจากภายนอกจีนก็เหมือนกันเราก็ทราบดีว่าจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ที่สุดของโลกแต่ว่าจีนเจอปัญหายิ่งกว่าไทยเขาก็เจอปัญหาอสังหาริมทรัพย์ของเขาตกต่ำแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นว่าจีนในฐานะผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ของโลกเนี่ยเขายังคงผลิตเหล็กในปริมาณใกล้เคียงเดิมหรือลดกว่าเดิมเล็กน้อยทำให้จีนเนี่ยต้องส่งออกสินค้าเหล็กไปทั่วโลกมากยิ่งขึ้นปีที่แล้วประเทศจีนส่งออกสินค้าเหล็กทั่วโลกเนี่ยทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ฮะ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด ล้านตันพอจีนส่งออกสินค้าเหล็กไปทั่วโลกมากขึ้นเนี่ยหลายประเทศในโลกที่ตระหนักถึงปัญหาแล้วก็ตัดไฟเสียจากต้นลมเนี่ยยกตัวอย่างจากอเมริกาเนี่ย President Trump เนี่ยเป็นคนเริ่มต้นสงครามการค้าเลยเมื่อเจ็ดปีที่แล้วกับสินค้าเหล็กทรัมป์รู้เลยว่าจีนช่วงหลังเนี่ยมีปัญหาเขาตัดไฟเสียจากต้นลมก็คือการประกาศใช้ Section สองสามสอง อ้างความมั่นคงแห่งชาติว่าขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าเหล็กจีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้จีนส่งออกไปอเมริกาได้ลำบากขึ้นประเทศต่างๆที่ตระหนักถึงปัญหานี้ก็รู้ว่าถ้าเกิดอเมริกาตั้งกำแพงปกป้องเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ป้องกันจีนก็จะไปยุโรปไปเอเชียอะไรมากขึ้นสหภาพยุโรปก็ประกาศใช้มาตรการ safeguard ป้องกันปกป้องการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นเหล็กจากจีนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เหล็กจีนเนี่ยไปอเมริกาไปยุโรปได้น้อยลงพอไปอเมริกายุโรปซึ่งเป็นประเทศที่บริโภคเหล็กสูงสุดใน ในโลกเนี่ยก็ต้องกลับมาประเทศที่มีมาตรการปกป้องต่ำหรือไม่มีการปกป้องก็มาอาเซียนช่วงหลังประเทศไทยเลยเป็นประเทศหนึ่งในอาเซียนที่นำเข้าเหล็กจากจีนมากขึ้นอาเซียนตอนนี้เป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าเหล็กจากจีนมากที่สุดในโลกแทนที่อเมริกาไปแล้วครับ เด้งที่สามก็คือว่าตอนนี้จีนถูกใช้มาตรการต่างๆแล้วภาวะเศรษฐกิจความต้องการใช้เหล็กในจีนลดลงจีนก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าย้ายโรงงานการผลิตย้ายฐานการผลิตโรงงานเหล็กจีนเนี่ยเพราะถ้าเกิดส่งจากจีนเนี่ยจะถูกมาตรการปกป้องทางการค้าก็ใช้วิธีย้ายโรงงานเหล็กนะมาเปิดในหลายประเทศซึ่งรวมถึงไทยและอาเซียนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโรงงานเหล็กจีนก็มาตั้งในไทยมากยิ่งขึ้นก็ทำให้การแข่งขันของเราเนี่ยซึ่งตลาดเล็กลงแต่มีคู่แข่งมากขึ้นก็ทำให้อุตสาหกรรมเหล็กไทยลำบากครับ จากสถิติที่โรงงานจีนมาเปิดเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้โรงงานเหล็กของไทยเนี่ยปีที่แล้วก็ปิดตัวลงประมาณแปดสิบกว่าโรงงานเพราะว่าสู้การแข่งขันจากโรงงานเหล็กของจีนไม่ได้แล้วก็รวมถึงการแข่งขันจากเหล็กนำเข้าครับ โรงงานเหล็กไทยถ้าเกิดจะรวมถึงการจ้างงานในอุตสาหกรรมเหล็กโดยตรงเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น คนแล้วถ้าเกิดรวมถึงการจ้างงานของ subcontractor ผู้รับเหมาช่วงหรือว่าคนที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานเนี่ยก็รวมแล้วประมาณ สองแสน กว่าคนก็ถ้าเกิดการปิดโรงงานยังดำเนินการไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนงานในอุตสาหกรรมเหล็กมีโอกาสตกงานเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆครับหลายโรงงานพยายามสู้ต่อเพื่อจะรักษาการจ้างงานคนอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไว้แต่ถ้าเกิดเราสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วรัฐบาลไม่ช่วยหรือช่วยช้าเนี่ยเราก็คงแบกภาระนี้ต่อได้ไม่ไหวครับสมมติถ้าเกิดเราปิดตัวลงให้เหลือเพียงเท่าที่ใช้กำลังผลิตก็คำนวณง่ายก็น่าจะตกงานประมาณเกือบ สองแสน คน ปริมาณที่เพิ่มขึ้นซึ่งเราก็ยื่นข้อเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนละจริงๆเราเข้าใจนะว่าประเทศไทยเราก็ต้องการการลงทุนจากต่างประเทศต้องการให้มี เอฟ ดี ไอ เยอะๆอยากให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนพิจารณากลั่นกรองว่าอย่าถึงกับขั้น Open ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออยากให้มีการกลั่นกรองว่าถ้าอุตสาหกรรมหรือเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมนั้นที่จะมาผลิตในไทยเพิ่มขึ้นเนี่ยขอให้เป็นอุตสาหกรรมที่กำลังผลิตในไทยขาดอยู่หรือมีไม่เพียงพอหรือเป็นเทคโนโลยีสำหรับสินค้าใหม่ที่พัฒนาขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยมีกำลังการผลิตล้นเหลือเยอะอย่างเหล็กเรามีกำลังการผลิตถึง ยี่ สิบสอง ล้านตัน ทุกวันนี้เราใช้กำลังผลิตแค่ปีละ ห้า ล้านกว่าตันเอง ซึ่งน้อยมากคิดเป็นแค่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเราอยากให้พิจารณากลั่นกรองว่าประเภทไหนอุตสาหกรรมไหนที่มีกำลังผลิตล้นเหลือแล้วอย่าส่งเสริมการลงทุนหรือระงับการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะซึ่งท่านก็ได้เริ่มพิจารณาใช้เกณฑ์นี้แล้ว เราเสนอว่าจริงๆก็เสนอในนามสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยว่าไม่อยากให้เกณฑ์เนี้ยเฉพาะเมื่อมีอุตสาหกรรมในประเทศเรียกร้อง อยากให้ บี โอ ไอ เนี่ยใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานเลยว่าก่อนพิจารณาส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมไหนเนี่ยแม้ไม่มีอุตสาหกรรมใดยังไปเรียกร้องนะให้เป็นเกณฑ์เลยว่าถ้ามีการใช้กำลังผลิตที่ล้นเหลือมากพอแล้วก็ควรไม่ส่งเสริมในอุตสาหกรรมประเภทนั้นครับ